สวัสดีค่ะ พิงมีลูกอยู่คนหนึ่งค่ะ เขาเนี่ยเป็นเด็กน่ารัก สดใส แล้วก็ยิ้มง่าย เราอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูก ซึ่งมันเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะอยู่เสมอ วันนี้ลิตาเรียนสนุกไหม สนุกไหมคะ
สนุก
สนุก วันนี้อยากกินอะไรไหม
อยากกิ
อยากกินอะไรคะ
นโอชิ
อยากกินโอชิ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อโอเคไหม โอเค ได้ปะ กาลครั้งหนึ่งเนี่ยนานมาแล้วมีพระราชากับพระราชินีเนี่ยสองคนนี้เนี่ยมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าเจ้าหญิงเดซี่ แต่วันหนึ่งเนี่ยดันมีแม่มดใจร้ายมาพรากพ่อกับแม่จากเจ้าหญิงเดซี่ไปทำให้เจ้าหญิงเดซี่เนี่ยต้องอยู่คนเดียว ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมีแม่มดใจร้ายเนี่ยมาพาคนที่ ลิตารักไปแม่ก็จะอยากให้ลิตาเนี่ยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้นะลูกแล้วก็มีความสุขหนูอยากให้แม่มีความสุขไหมคะ
อยากให้แม่มีความสุข
ผิงดีใจมากค่ะที่มีลูกเข้ามาในชีวิต เขาเข้ามาเติมเต็มทุกอย่างให้กับผิง คิดภาพไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีลูกสาวคนนี้แล้ว ผิงจะมีความสุขได้ขนาดนี้ไหม
แม่คะ
ว่าลูก
วันที่24หนูขอไปนอนบ้านฟ้าได้ไหม เพื่อนไปกันหมดเลยมันเป็นวันเกิดฟ้า มีแต่ผู้หญิงล้วน หนูจะไม่ดื้อไม่ซนไม่ทำให้แม่เป็นห่วง
ไม่หรอกแม่ไม่ให้เราไป
แต่เพื่อนไปกันหมดเลยนะ หนูขอไปได้ไหมคะ
แล้วถ้าลิตาไม่ไปสักคนเนี่ยเพื่อนเขาจะจัดงานวันเกิดไม่ได้หรือยังไง
หนูอิ่มแล้วค่ะ
ใครมาส่งลิตาแล้วทำไมเลิกเรียนแล้วไม่โทรหาแม่
เพื่อนเหรอแม่
เพื่อนอะไรทำไมแม่ไม่เคยเห็นแล้วนั่นผู้ชายหนูกล้ามากับเขาได้ไง
แม่ก็บอกว่าเพื่อนไง
ลิตา นี่แอบไปมีแฟนมาหรือเปล่า ลิตา กลับมาคุยกับแม่ก่อน ลิตา เออวันนี้เราทำอะไรกินกันดีเนี่ยลิตากินแกงส้มไหมหรือจะกินผัดวุ้นเส้น ลาลิตา
อะไรก็ได้แม่ทำมาเลย
วันนี้แม่ไปเจอป้าหน่อยแกมาด้วยนะแกถามถึงลิตาด้วยนะลูกว่าช่วงนี้หายไปไหนไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาแม่ก็ตอบไปแล้วแหละว่าช่วงนี้ลิตาเรียนหนักเพราะว่าจะต้องมีสอบปลายภาค แกพูดถึงลูกชายแกด้วยนะว่าแบบเทียบกับความขยันนี่เทียบกันไม่ได้ ลิตา
ฮะว่าไงนะ
ไปนั่งไปเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วแม่จะเรียก ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่น้องลิตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องลิตาอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการอะไรเหรอคะ
อ๋อน้องลิตาลาป่วยไปเมื่อตอนบ่ายอะค่ะที่ให้คุณแม่มารับกลับบ้านตอนนี้น้องดีขึ้นไหมคะ
อ๋อ อ๋อดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปไหนมาลิตา
ไปไหนมาแม่ก็ไปเรียนไง
ครูก็โทรมาบอกแม่หมดแล้ว โดดเรียนมาหรือ พูดกับแม่สิลิตา พอโกรธก็พานไม่พูดไม่คุยกับแม่ แม่เลี้ยงลิตามาแม่เหนื่อยนะ แม่ไม่ได้เลี้ยงลิตามาให้เป็นเด็กแบบนี้นะ
แล้วเป็นเด็กแบบไหนอะแม่ เด็กดีของแม่นี่มันเป็นยังไงอะ หนูก็เหนื่อยนะ หนูก็เสียใจ เพื่อนคนอื่นเขามีอิสระ เขาได้ไปไหนกัน หนูไม่เคยได้ไปเลย ก็เพราะแม่นั่นแหละทำให้หนูเป็นอย่างนี้ แม่ หนูขอโทษนะคะ
แม่ก็ขอโทษนะ ที่แม่ไม่ให้หนูได้ใช้ชีวิตในแบบที่หนูต้องการเลย งั้นงานวันเกิดที่หนูขอแม่ให้หนูไปก็ได้
ขอบคุณนะคะ
ถึงบ้านเพื่อนแล้วอย่าลืมทักบอกแม่ด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ ถึงแล้วจะรีบทักหาเลย
หรือจะให้แม่ไปส่งหึ
โถแม่ไม่เป็นไร แค่นี้เองหนูไปได้
งั้นให้สนุกล่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมล่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ โทรมาจากกู้ภัยนะครับ
ค่ะ
เป็นญาติกับคุณ Lalita ผู้ประเสริฐหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ลูกสาวฉันเอง
ตอนนี้น้องลาลิตาประสบอุบัติเหตุกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเสียชีวิตทั้งคู่ คุณแม่ช่วยเดินทางมาที่เกิดเหตุหน่อยนะครับ ที่ถนนวิภา
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่ คุณแม่ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่ตั้งสติหน่อยนะคะ
ไม่จริงนี่ไม่ใช่ลูกฉันต้องไม่ใช่ลูกฉันแน่ๆนี่ไม่ใช่ลูกฉันไปฉันจะกลับไปรอลูกฉันที่บ้านปล่อยปล่อยฉันฉันจะไม่กลับไปรอ
แม่คะ หยุดนะคะ คุณแม่คะ
ปล่อย ลิตา
ตั้งแต่ฉันมางานศพน้องลิตาเนี่ยฉันยังไม่เจอแม่แกเลย
ฉันน่ะไปได้ยินมาว่าแกน่ะรับไม่ได้ที่ลูกแกน่ะตายวันนั้นฉันก็ไปทักอยู่แกก็ไล่ฉันออกมาเนี่ย
<sighs> แกก็เลี้ยงลูกกับไข่ในหินแหละเนาะ แม่อย่างเราเราก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าลูกจะจากไปก่อนอะ
ถ้าเป็นฉันฉันก็คงรับไม่ได้เหมือนกัน
อืมถ้าแกยังทำตัวแบบนี้อยู่อะลูกแกก็คงไปอย่างไม่เป็นสุขหรอก
ลิตา แม่เอานมกับขนมให้อย่ามัวแต่อ่านหนังสือจนลืมเวลานอนล่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวคืนนี้แม่นอนเป็นเพื่อนหนูเอง เราไม่ได้นอนด้วยกันแบบแม่ลูกมานานแล้วนะ ฮัลโหลว่า
ฮัลโหลผิงแกอยู่ไหนของแกเนี่ย
ฉันอยู่บ้านแกมีอะไร
ออกไปกินข้าวข้างนอกกันเปิดหูเปิดตาหน่อยอย่ามัวนอนจมความเศร้าอีกเลย
ทำความเศร้าอะไรของแกวะฉันก็นอนอยู่บ้านปกติดีนี่
งั้นเดี๋ยวฉันไปหาแกที่บ้านเอง
เอาไว้วันอื่นได้ไหมอ่ะวันนี้ฉันจะนอนดูหนังกับลิตา
เจอกันที่บ้านแกละกัน
ฮะ อะไรของมันโทรมาก็ ไม่สายแล้วนี่ว่าทำกับข้าวดีกว่า อ้าวแกมาพอดีเลยมากินข้าวด้วยกัน
แกเตรียมไว้ทำไมตั้ง3จาน
ก็ของลิตาลูกสาวฉันไง เออเดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อนนะ
ผิง ลาลิตาเสียไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ แกลืมไปแล้วเหรอ
ฉันรู้ว่าลูกเสียไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์แรกแต่เอม ฉันทำใจไม่ได้นะเอมฉันมีลูกอยู่คนเดียวอ่ะ
ผิง
ฉันอยู่ไม่ได้
แกต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะ ฉันอยากให้แกเข้มแข็งนะผิง
ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉันเองเอม แกจะเข้าใจอะไรฉันวะ
ทำไมฉันจะไม่เข้าใจแก วันนั้นลูกสาวฉันก็ตายไปพร้อมกับลูกสาวแกนั่นแหละ
ขอโทษนะเอม ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉันนะ
ผิง
ถ้าวันนั้นฉันเป็นคนไปรับลิตา เรื่องทั้งหมดมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะเอม
ผิงแกอย่าโทษตัวเองเลยนะ ทั้งลาลิตาทั้งฉันก็ไม่อยากเห็นแกเป็นแบบนี้ อุบัติเหตุมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะผิง แกอย่าโทษตัวเองเลย
แต่ฉันยังอยากเห็นลูกเติบโต ฉันอยากให้ลูกนั่งกินข้าวอยู่กับฉัน
ผิง
ถ้าวันนั้นฉันไม่ปล่อยลูกไปอะ ลูกก็คงไม่ต้องไปเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นนะเอมคนที่ตายมันควรจะเป็นฉัน
ไม่ผิงแกอย่าโทษตัวเอง มันไม่มีใครควรได้รับอะไรอย่างนั้นทั้งนั้น ผิง แกอย่าโทษตัวเองเลยนะแกยังมีฉันอยู่ แกจะยังมีฉันอยู่นะผิง ฉันจะอยู่กับแกเองนะผิง
สุดท้ายผิงก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ผิงถือมาตลอดนั้น มันคือความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถแก้ไขเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นได้ แม้จะยอมรับกับความจริงได้ยาก แต่ผิงเองก็จะพยายาม เดินต่อไปข้างหน้าเพื่อลูกแล้วก็ตัวผิงเอง
วันนี้หนูวาดรูปคุณแม่ที่โรงเรียน ได้รางวัลด้วย ดีใจมากๆค่ะ วันนี้ได้ทำผัดวุ้นเส้นกับคุณแม่ สนุกมากๆเลย วันนี้หนูไปปั่นจักรยาน ตกลงมาเจ็บมากๆ แต่คุณแม่เป่าเพี้ยงก็หายแล้ว วันนี้นอนกับคุณแม่ ได้ฟังนิทานเรื่องเจ้าหญิงเดซี่ คุณแม่พูดอะไรไม่รู้ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน วันนี้วันเกิดอายุครบ 16 ปี แม่ซื้อเค้กมากินด้วยกัน2คน แล้วก็ทำเมนูโปรดให้เยอะเลย
Happy birthday to Lita.
วันนี้ขอแม่ไปเที่ยว แต่แม่ไม่ให้ไป แอบงอนแม่นิดหน่อย แต่ก็ไม่อยากขัดใจแม่ วันนี้ทะเลาะกับคุณแม่ เห็นแม่ร้องไห้ หนูขอโทษนะคะที่ไม่เชื่อฟังแม่ วันเกิดแม่อาทิตย์หน้าแล้ว ซื้ออะไรให้แม่ดีนะ หนูอยากจะพูดคำคำหนึ่งอยู่หลายครั้ง แต่พอจะพูดออกไปก็รู้สึกเขินแปลกๆ ทำให้หนูไม่กล้าพูดออกไปตรงๆสักที หนูรักคุณแม่นะคะ
ได้ทำไมอันนั้นน่ะอันนี้เลย
ก็ของจริงดีกว่า
ไอ้นี่อ่ะยืนเฉยๆเร็วไปโรงเรียนเร็วมาอย่าช้าเร็วเอาด้วยนะลูกอุ้ยติดกิ๊บติดกิ๊บ ไปยังคะไปโรงเรียนยังไป อุ้ยไปโรงเรียนกันเรียกเครื่องมือมาขอบคุณค่ะคนเก่งของแม่ ยิ้มเลยยิ้ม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  แม่ขอโทษนะที่วันนั้นแม่เข้มแข็งไม่พอที่จะมาส่งหนู
หนูขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ถ้าชาติหน้ามีจริง หนูขอเกิดเป็นลูกแม่อีกนะคะ
แล้ว